การเคลื่อนไหวเบื้องต้น เป็นทักษะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาไปสู่การเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนมากขึ้น จนเป็นการเคลื่อนไหวเฉพาะกิจกรรม เช่น กีฬาสากลชนิดต่างๆ การเต้นรำ และกิจกรรมการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย การเคลื่อนไหวร่างกายที่ดี ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการสร้างสมดุลของร่างกายเป็นอย่างดี และสามารถแยกออกเป็นด้านต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านสมรรถภาพทางกาย ทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายแข็งแรง มีความคล่องแคล่วว่องไว มีทรวดทรงสมส่วน ทำให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดไม่ตีบตัน เลือดจะไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆของร่างกายมีการประสานสัมพันธ์กันได้ดียิ่งขึ้น มีบุคลิกภาพลักษณะที่ดีเป็นที่สนใจกับผู้ที่พบเห็น สอง ด้านสุขภาพ ลดปริมาณไขมันในร่างกาย ผ่อนคลายความตึงเครียด นอนหลับได้สนิท รับประทานอาหารได้ดี ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นอย่างดี สาม ด้านการเล่นกีฬา สามารถเล่นได้นาน เหนื่อยช้า ฟื้นคืนสภาพได้เร็ว ลดอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้เพิ่มขึ้น มีความมั่นใจในการเล่นกีฬามากขึ้น และพัฒนาทักษะกีฬาได้ดีและรวดเร็วขึ้น ทักษะการเคลื่อนไหว ประกอบด้วยรูปแบบการเคลื่อนไหว สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง รูปแบบการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ สอง รูปแบบการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ สาม รูปแบบการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ หมายถึง การเคลื่อนไหวที่ร่างกายของผู้ปฏิบัติไม่ได้เคลื่อนย้ายร่างกายไปจากตำแหน่งเดิม เช่น การก้ม การเหยียด และการย่ำเท้าอยู่กับที่เป็นต้น การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ หมายถึง การเคลื่อนไหวที่ร่างกายของผู้ปฏิบัติเคลื่อนย้ายร่างกายไปจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง เช่น การเดิน การวิ่ง การกระโดดไปข้างหน้า เป็นต้น การเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ หมายถึง การเคลื่อนไหวที่ร่างกายของผู้ปฏิบัติใช้ร่างกายบังคับควบคุมวัตถุประกอบในขณะเคลื่อนไหว โดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการใช้มือและเท้าประกอบ ซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้จะพบทั้งในการปฏิบัติกิจกรรมการเล่นกีฬา และกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมให้การเคลื่อนไหวร่างกายมีประสิทธิภาพ มีสองประการ คือ หนึ่ง ปัจจัยภายในตัวบุคคล หมายถึง องค์ประกอบเฉพาะบุคคลที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงสร้างร่างกาย หรือรูปร่างทรวดทรงของบุคคล สอง สมรรถภาพทางกายของบุคคล สาม ความสามารถของทักษะในการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องของบุคคล สอง ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม หมายถึง องค์ประกอบภายนอกที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยปัจจัยในด้านนี้จะประกอบไปด้วยลักษณะของสภาพที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบอื่นๆ